สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผมนะครับ ช่องเก๋งสายคุยนะครับ ก็ ส่วนคลิปที่แล้ว ที่ว่าจะดัดแปลงท่อนะครับ วันนี้ก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมารีวิว เสียงท่อให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ จะเป็นการ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ฉี่ให้ดูก่อนนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิว ภายหลังนะครับ เพราะว่าวันนี้เรา ไม่มีตากล้องนะครับ เราก็ได้ทำการ ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายทำเองนะครับ ไปเราไปชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเสียงเทสนะครับ ที่เรา ได้ทำการขับขี่นะครับ ก็ <coughs> เป็นรถ RC ร้อยนะครับ เป็น ท่อเหล็ก ปลายอลูมิเนียมนะครับ ก็เป็นท่อแบบสั้นนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อเพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจก่อนนะครับว่า ศึกษาก่อนนะครับ มันจะมีแบบสั้นแล้วก็แบบยาวนะครับ ส่วนท่อก็ ขาสตาร์ทก็ใส่เป็นของสวิงนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้มันชน กับท่อตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าวิธีการทำ บางคนอาจจะมีท่อเหล็กอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ จะทำการอย่างไรนะครับ ถึงจะใส่ท่อ แบบนี้ได้นะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับ ท่อ เหล็ก กับปลายที่เราซื้อมาในราคา แปดเก้าร้อยเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีรูยึด น็อตอยู่สองตัวนะครับ อ่ามีมีรูยึดน็อตอยู่สองตัวนะครับ เราก็ได้ทำการ ดัดแปลงนะครับ ก็ให้ยึด ตัวหลักไว้ก่อนนะครับ ยึดตัวหลักไว้หนึ่งตัว แล้วก็หันปลายท่อนะครับ จะเอาเข้าหรือจะเอาออกนะครับ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ แล้วก็อีก อีกอ่าน็อตอีกสองตัว ยังไงมันก็จะไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ยึด รูแรกไว้ก่อน แล้วอีกส่วน สองรู แล้วก็หาวิธี mark แล้วก็ใช้สว่านเจาะ ให้มันตรงกับน็อตยึดนะครับ ครับก็เป็น ประสบการณ์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมานำมาฝากเพื่อนๆกับเสียงท่อรถ เจ้า RC ของเรานะครับ ก็ แต่งแบบบ้านๆนะครับ งบ ประหยัดประหยัดนะครับ ของแต่งไม่ได้เทพอะไรมากมายนะครับ แค่ทำแล้วก็ให้มันดูสวยงาม ก็พอแล้วครับ ในแบบฉบับเก๋งสายคุยนะครับ ก็รถ ปั้นมาเอง กับมือนะครับ เริ่มแต่ทำสีทำอะไร นะครับ วันว่างๆครับ หนุ่มโรงงาน หยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ หาอะไรทำสนุกๆนะครับ บางทีก็อาจจะมีเพื่อนๆ ที่มาขี่รถเล่นกันบ้างนะครับ ก็ เป็นคลิป เสียงท่อนะครับนำมาฝากเพื่อนๆ หลากหลายรูปแบบหลากหลายทรงนะครับ ก็ท่อแบบนี้ ถ้าเราจะไปหาซื้อเลย มันก็ยากนะครับ เพราะว่า ส่วนมากก็มีแต่ท่อสแตนเลสครับ กับปลายคู่แบบนี้ แต่ผม ไปหาซื้อท่อมือสอง มานะครับ แล้วก็มาดัดแปลง ใส่ปลายแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า แจ๋วใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเสียงเพราะ นุ่มนวล ถูกใจเลย นะครับ ถูกใจเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไป ขับรถเล่นกันไหมครับไป เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันนะครับ สตาร์ทง่ายครับ RC ร้อย กับ ขาสตาร์ทของสวิงนะครับ นี่นะครับ ห่างกันเยอะเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับก็ขอฝากคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับกับช่องเก๋งสายคุยด้วยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ